คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Discover Latin America ค่ะโดยกองลาตินอเมริกากรมอเมริกาและแปซิฟิกใต้กระทรวงการต่างประเทศค่ะออกอากาศสดนะคะทาง Facebook Live ที่แฟนเพจ Saranrom Radio แล้วก็ทุกวันอังคารนะคะทางวิทยุสรานรมวิทยุการทูตเพื่อประชาชนค่ะที่คลื่นความถี่ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ค่ะ กลับมาพบกับอีฉันอีกครั้งนะคะฟ้าภัสสรหาญกิติวัฒน์ค่ะ
และดิฉันนะคะพิชญาภาปัญญาศิริค่ะ เราสองคนนะคะก็เป็นเจ้าหน้าที่โครงการ Discover Latin America นะคะ แล้วก็วันนี้พวกเราก็มารับหน้าที่ดำเนินรายการ Discover Latin America กันเหมือนเช่นเคยค่ะ ก็พวกเรานะคะก็จะทำรายการนี้ขึ้นมานะคะ เพราะว่าอยากจะนำพาท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ ไปรู้จักกับลาตินอเมริกาและแคริบเบียนนะคะ ในแง่มุมที่หลากหลาย แล้วก็แปลกใหม่มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังนะคะ กันอย่างสบายๆสไตล์ลาตินกันเนาะวันนี้นะคะ เราก็ จากครั้งที่แล้วที่เราพาไปจิบกาแฟกันใช่ไหมคะวันนี้เนี่ยเราก็จะพาไปชมธรรมชาตินะคะแล้วก็แต่ก็ไม่ใช่แบบว่าธรรมชาติที่ไหนก็ได้นะคะแต่เป็น ธรรมชาติบนสถานที่หนึ่งบนโลกที่จัดได้ว่ามีความ exclusive เนาะมีความห่างไกล แล้วก็มีความสำคัญต่อวงการการศึกษาธรรมชาติของโลกเนี้ยมากมากทีเดียวเลยนะคะ ก็คือหมู่เกาะกาลาปาโกสนั่นเองค่ะ โดยที่วันนี้นะคะเราก็จะมาในหัวข้อพาเที่ยวหมู่เกาะกาลาปาโกสกันค่ะ ก็หมู่เกาะกาลาปาโกสนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็เรียกได้ว่าน่าตื่นตาตื่นใจกันมากมายเลยนะคะ ตั้งแต่ ตอนที่ชาร์ลส์ดาร์วินที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ แล้วก็นักธรรมชาติวิทยาชาวอังกฤษนะคะ ได้มา คือเขาไม่ใช่คนค้นพบหรอกแต่ว่าเขาเป็นเหมือนกับว่าคนสำคัญที่ทำให้เกาะเนี้ยแบบเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะคะ ในปี 1835 นะคะ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย ก็เราก็จะมาเล่าให้ฟังกันคร่าวๆก่อนว่าเป็นยังไงมายังไง แล้วก็มีความสำคัญหรือว่ามีความน่าสนใจในเรื่องไหนบ้างนะคะ ก็ หมู่เกาะกาลาปาโกสเนี่ยนะคะ ก็เป็น เรียกได้ว่า อยู่ในแบบสังกัดประเทศเอกวาดอร์เนาะเป็นหนึ่งในประเทศในลาตินอเมริกาเหมือนกันนะคะ ก็ตั้งอยู่ห่างจากชายฝั่งของประเทศเอกวาดอร์เนี่ยประมาณ600 ไมล์นะคะ แล้วก็ เกาะเนี่ยสร้างขึ้นจากแบบลาวาที่ทับถมกันนะคะจากภูเขาไฟก็คือสร้างขึ้นมานานมากภูเขาไฟทับถมกันเป็นเวลาหลายพันปีนะคะจนได้ขึ้นมาเป็นหมู่เกาะแล้วก็มีเกาะเล็กเกาะน้อยอยู่รายล้อมด้วยนะคะ แล้วก็เป็นที่รู้จักในฐานะเกาะที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาตินะคะด้วยความที่มันอยู่ห่างไกลก็ทำให้ยังคงเหลือธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์อยู่แล้วก็พวกสิ่งมีชีวิตต่างๆบนเกาะนั้นนะคะก็ด้วยความที่อยู่ห่างไกลเช่นกันนะคะก็ต้องมีการปรับตัวที่ถือว่าแบบยูนิคมากเลยนะคะ ก็เริ่มต้นกันที่จุดเริ่มต้นก่อนเนาะก็คือหมู่เกาะภูเขาไฟกาลาปากอสเนี่ยก็ ตอนนี้เนี่ยก็ที่จริงแล้วก็ยังมีภูเขาไฟที่ active อยู่แต่ว่าน้อยน้อยมากแล้วนะคะการปะทุครั้งล่าสุดก็เกิดขึ้นเมื่อประมาณแบบ ปี 2018 อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ไม่บ่อยแบบนานๆทีเลยนะคะก็หมู่เกาะกาลาปากอสเนี่ยก็ตั้งอยู่แถบบริเวณแบบมหาสมุทรแปซิฟิกทางตะวันตกนะคะ แล้วก็ สร้างขึ้นจากแบบการทับถมของภูเขาไฟเมื่อแบบเป็นล้านปีมาแล้วนะคะ ว่าภูเขาไฟก็ค่อยๆทับถมขึ้นมาเป็น layer ของหินต่างๆจนกลายเป็นเกาะนะคะโดยที่ปัจจุบันเนี่ยบนเกาะก็มีภูเขาไฟที่ยัง active อยู่จำนวน 13 ภูเขาไฟนะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่ามันก็ไม่ได้ปะทุบ่อยครั้งนักนะคะ แล้วก็ มนุษย์ที่ไปค้นพบเกาะหมู่เกาะกาลาปาโกสครั้งแรกเนี่ยก็ไปเจอโดยบังเอิญนะคะ โดยที่ถ้าตามที่มีการบันทึกกันไว้นะคะคนแรกที่ค้นพบหมู่เกาะกาลาปาโกสก็คือ ผู้ชายที่ชื่อว่าโทมัสเดเบร์ลังกานะคะ คุณเบร์ลังกาเนี่ยเป็นขุนนางชาวสเปนแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเขาก็เป็นบิชอปของปานามาด้วยนะคะในการปกครองในสมัยนั้นนะคะก็เหมือนกับว่าคุณเบร์ลังกาเนี่ยก็ แล่นเรือไปแต่ว่าเหมือนเรือถูกแบบพัดออกนอกเส้นทางนะคะช่วงประมาณปีคศ1535นะคะ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเขากำลังเดินทางจากปานามาไปจากปานามาไปเปรูแล้วก็โดนพัดออกนอกเส้นทางไปจนแบบ บังเอิญมาเจอเกาะนี้นะคะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคุณเบราลังกาก็เหมือนกับว่าไม่ได้ เห็นว่าเกาะนี้น่าสนใจเท่าไหร่นักเพราะว่าเขามองว่า สภาพภูมิประเทศเนี่ยก็ดูแบบ มนุษย์ไม่น่าจะอาศัยได้หรือว่าไม่น่าจะแบบมาทำการเกษตรปลูกอะไรอย่างนี้ได้นะคะเขาก็เลยแบบว่ารายงานทางสเปนไปว่ามันก็เป็นเกาะที่แบบไม่ได้น่าสนใจอะไรนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะก็ หลังจากคุณเบรลังกาได้ค้นพบหมู่เกาะนี้แล้วเนี่ยก็เริ่มมีแบบว่ามีคนตามมาดูอะไรเงี้ยนะคะก็จะมีแบบว่า นักเดินเรือชาวสเปนหรือว่ามีแบบโจรสลัดหรือว่านักล่าวาฬอะไรเงี้ยนะคะในสมัยนั้นก็คือมาที่เกาะนี้เหมือนกันแต่ว่า ด้วยความที่สภาพแวดล้อมมันไม่ได้เหมาะกับไม่ได้เอื้อต่อการที่จะให้มนุษย์อยู่อาศัยได้นะคะเขาก็เลยแบบไม่ได้มีการมาตั้งรกรากอยู่ถาวรนะคะ แล้วก็จนกระทั่งในปี 1832 นะคะที่ หมู่เกาะกาลาปาโกสเนี่ยถูกผนวกเป็นส่วนหนึ่งของเอกวาดอร์นะคะก็หลังจากนั้นเนี่ยแล้วก็ในช่วงประมาณทศวรรษที่ 1960 นะคะ ก็เริ่มมีชาวเอกวาดอร์เนี่ยก็เริ่ม อพยพมาอาศัยอยู่บนเกาะมากขึ้นนะคะเพราะว่า เหมือนกับว่าพอมาถึงมันก็จะมีการสามารถประกอบ อาชีพในแบบว่าการประมงหรือว่าโดยเฉพาะการท่องเที่ยวได้นะคะก็เริ่มมีคนมาอาศัยอยู่มากขึ้น จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยนะคะก็ มีคนอยู่บนหมู่เกาะกาลาปาโกสเนี่ย ประมาณรวมแล้วประมาณ 25,000 คนนะคะ โดยที่ 25,000 คนเนี่ยแหละก็กระจายกันไปอยู่คือในหมู่เกาะก็จะมีเป็นเกาะเล็กๆเนาะก็จะมีประมาณ4เกาะ4เกาะที่มีคนอาศัยอยู่นะคะก็มีชื่อว่าเกาะซานตาครูซซานคริสโตบัลอิซาเบลลาแล้วก็ฟลอเรียนานะคะที่เกาะอิซาเบลลาเนี่ยเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีสัตว์ที่น่าสนใจอาศัยอยู่ด้วยนะคะเดี๋ยวเราก็จะเล่าให้ฟังกันต่อไปนะคะ แล้วก็ ที่เกริ่นไว้ว่ามันเป็นเกาะที่ แล้วคนที่ทำให้เกาะนี้เนี่ยเป็นที่รู้จักของโลกขึ้นมาที่แบบสำคัญเลยนะคะก็คือชาลส์ดาร์วินนะคะ ก็เพราะว่า ชาลส์ดาร์วินเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วก็มาอาศัยอยู่ที่ เกาะกาลาปาโกสเพื่อศึกษาธรรมชาติต่างๆเนี่ยแค่ประมาณแบบ5สัปดาห์เท่านั้นนะคะในปี 1835 แต่ว่าแบบสิ่งที่เขาได้ค้นพบไปเนี่ยนะคะก็สร้างคุณูปการมากมายนะคะให้กับวงการวิทยาศาสตร์ก็ทำให้คนรู้จักมากขึ้นด้วยนะคะ ก็นักธรรมชาติวิทยาชาวอังกฤษคนนี้เนี่ยเหมือนเขาก็ได้สังเกตสัตว์ต่างๆของเกาะนี้นะคะเขายกตัวอย่างว่าเช่นแบบอย่างเช่นนกพวกนกตัวเล็กๆน้อยๆนะคะที่อยู่บนเกาะนะคะเขาก็สังเกตว่า จะงอยปากของนกเนี่ยถึงมันจะเป็นนกเหมือนกันแต่ว่าจะงอยปากมัน แตกต่างไปตามสภาพแวดล้อมที่มันอยู่นะคะอย่างเช่นเกาะอย่างเช่นนกบนเกาะ A แบบจะงอยปากก็จะไม่เหมือนกับนกในเกาะ B อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็แบบศึกษาว่าทำไมนะคะแล้วเขาก็ค้นพบว่ามันก็เป็นเพราะว่านกพวกนั้นเนี่ย ค่อยๆวิวัฒนาการนะคะค่อยๆปรับตัวแบบเป็นเวลายาวนานนะคะเพื่อให้เหมาะกับสภาพแวดล้อมหรือว่าอาหารในพื้นที่นั้นๆของมันนะคะ ดาร์วินก็เลยแบบว่าสรุปออกมาได้แบบศึกษาแล้วก็สรุปออกมาได้เป็นสิ่งที่เรียกว่าทฤษฎีแห่งวิวัฒนาการนะคะซึ่งก็เป็นพื้นฐานการศึกษาที่แบบสำคัญเลยนะคะแต่ว่าเราก็ได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วสัตว์เนี่ยมีการปรับตัวผ่านกาลเวลามาเรื่อยๆเนาะเขาไม่ได้แบบว่าเกิดขึ้นมาแล้วเป็นแบบนี้เลยนะคะแต่เขาแบบว่าค่อยๆปรับตัว ตามสภาพแวดล้อมตามสิ่งที่อยู่รอบตัวตามอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะก็เป็นจริงๆแล้วก็มีสื่ออะไรมีสื่อมากมายที่พูดเรื่องนี้เนาะก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะ ก็ นอกจากนั้นเนี่ยนะคะก็ หมู่เกาะกาลาปากอสเนี่ยก็มีความสำคัญในฐานะที่เป็น อุทยานแห่งชาติแห่งแรกของเอกวาดอร์ด้วยนะคะ โดยที่เขาบอกว่าพื้นที่แบบถึง 97% ของเกาะ ของหมู่เกาะกาลาปากอสเนี่ย ได้รับการแบบขึ้นทะเบียนเป็นแบบอุทยานแห่งชาติของเอกวาดอร์เลยนะคะ แล้วก็ ในปี คืออุทยานแห่งชาติเนี่ยแบบว่าครอบคลุมพื้นที่แบบว่า มากกว่า 3,000 ตารางไมล์นะคะของทั้ง 18 เกาะหลักแล้วก็จะมีเกาะเล็กๆย่อยๆอีกนะคะก็เขาก็ขึ้นทะเบียนแล้วก็เพื่อปกป้อง ธรรมชาติเนาะ เพราะว่าเป็นแหล่งธรรมชาติที่สำคัญมากนะคะก็ นอกจากพื้นดินแล้วเนี่ยก็ยังรวมไปถึงบริเวณทะเลรอบๆด้วยนะคะเขาก็ มีการแบบตั้งหน่วยงานที่คอยอนุรักษ์คุ้มครองพื้นที่ทะเลนะคะถึงประมาณ 50,000 ตารางไมล์นะคะรอบรอบหมู่เกาะกาลาปากอสนะคะก็เป็นความพยายามจากหลายหน่วยงานที่พยายามจะแบบ อนุรักษ์หมู่เกาะนี้ไว้นะคะเพราะว่ามันสำคัญมากเลยนะคะทั้งในแง่ธรรมชาติด้วยนะคะ ต่อมานะคะเราก็พูดคร่าวๆและเกี่ยวกับคอนเซ็ปต์คร่าวๆของเกาะนี้เนาะว่าเป็นยังไงมายังไงสำคัญยังไงนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปสำรวจว่าบนเกาะมีสัตว์อะไรบ้างนะคะที่แบบสำคัญสำคัญนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นสัตว์ที่หลายๆคนก็คุ้นหูว่า อยู่บนเกาะนี้เนาะก็คือเต่ายักษ์กาลาปากอสนั่นเองค่ะเต่ายักษ์ตัวเบิ่มเบิ่ม หน้าตาน่าเอ็นดูเนาะสงบนิ่งใช่ ก็เต่ายักษ์เนี่ยนะคะ เขามีอายุยืนมากนะคะแล้วคือด้วยสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างจะแบบ ไม่ได้อยู่บนแผ่นดินใหญ่เนาะก็ไปอยู่บนเกาะที่ห่างไกลไม่ค่อยมีใครเจออะไรเงี้ยนะคะเขาก็
อืมค่ะ
พยายามเขาก็ผ่านการปรับตัวผ่านการวิวัฒนาการมานะคะจนสามารถที่จะเอาตัวรอดอยู่ได้โดยที่แบบใช้พลังงานน้อยมากนะคะเขาบอกว่าแบบเจ้าเต่ายักษ์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสามารถที่จะอยู่รอดโดยที่ไม่ได้กินอาหารหรือดื่มน้ำอาจจะแบบได้สูงสุดถึงแบบ1 ปีเลยนะคะ
โอ้
แล้วก็แบบเพื่อเก็บรักษาพลังงานไว้เนี่ยอาจจะแบบในหน้าหนาวอะไรเงี้ยนะคะเขาก็บอกเขาว่ากันว่าแบบมันก็สามารถปรับตัวให้แบบ หัวใจของมันเนี่ยนะคะเต้นเต้นแบบเพียงแค่1 ครั้งต่อ1 นาทีเท่านั้นนะคะเพื่อที่จะแบบเก็บรักษาพลังงานไว้นะคะ แล้วก็ ซึ่งความสามารถเนี่ยนะคะก็ส่งผลให้มันแบบเป็นเต่าที่มีอายุยืนมากนะคะโดยที่อาจจะมีอายุยืนได้แบบ มากกว่า100 ปีเลยอาจจะถึง200 ปีเลยด้วยซ้ำไปนะคะเป็นแบบอายุยืนมากข้ามศตวรรษเลยนะคะ แต่ว่านั่นก็เป็นแบบเหตุผลที่น่าเศร้าว่าแบบว่าเพราะว่าพอมันอายุยืนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาก็เลยมีการแบบจับเจ้าเต่าเนี่ยไปนะคะไปเก็บไว้บนเรือเพื่อเป็น อาหาร
อืม
สำหรับกะลาสีเรือเนาะเพราะว่ามันอยู่ได้นานใช่ไหมคะคือก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากก็แบบว่า เขาบอกว่าแบบมีเต่าที่ถูกจับไปหรือถูกฆ่าไปเนี่ยรวมๆแล้วแบบ เกือบแสนตัวเลยนะคะทำให้ตอนนี้แบบ
โอ้
ก็ต้องมีความพยายามในการอนุรักษ์ในการฟื้นฟูกันเป็นอย่างมากนะคะตอนนี้ก็จำนวนเต่าก็ที่เคยลดลงอย่างน่ากลัวเนี่ยก็กำลังค่อยๆเพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะด้วยความพยายามในการที่จะอนุรักษ์สัตว์พวกนี้ไว้นะคะ
อืม
ใช่ค่ะก็ถ้าใครได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวชมเนาะก็แบบว่า เหมือนกับก็เห็นความสู้ชีวิต
อืมอืม
เนาะแบบทั้งสู้กับธรรมชาติแล้วก็ต้องสู้กับการสูญพันธุ์ด้วยนะคะก็แบบ อยากให้แบบว่าศึกษาพวกเขาอย่างแบบเห็นคุณค่าอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม
แล้วก็สัตว์ตัวต่อมานะคะที่ก็บอกว่าก็ต้องเป็นสัตว์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์อีกเหมือนกันนะคะก็ตอนนี้ก็กำลังอยู่ใน
ใช่
การแบบความพยายามในการอนุรักษ์แล้วก็ฟื้นฟูของมนุษย์นะคะเพื่อเพิ่มจำนวนพวกมันก็คือ สัตว์ที่เรียกว่าอีกัวน่านะคะอีกัวน่าสีชมพูค่ะคือแบบว่ามันเป็นสีชมพูจริงๆเลยนะคะแบบว่าไม่ได้แบบว่าสีคล้ายคลึงหรือสีใกล้เคียงแต่ว่าแบบเห็นแล้วอุ้ยชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ก็จริงๆแล้วเนี่ยในหมู่เกาะกาลาปากอสเนี่ยก็มีอีกัวน่าอาศัยอยู่ค่อนข้างจะหลายสายพันธุ์นะคะ ก็ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นสีออกเหลืองๆหรือว่าสีแบบสีดินสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า มันจะมีอีกัวน่าชนิดนี้เนี่ยที่แบบว่าเป็นสายพันธุ์แยกออกมายูนิคออกมานะคะก็คือ อีกัวน่าสีชมพูนะคะมันจะอาศัยอยู่ พบได้แค่บนเกาะ อิซาเบลลาเท่านั้นนะคะที่บอกว่าเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดของกาลาปากอสด้วยนะคะ เพราะว่าเหมือนเขาสันนิษฐานว่าจริงๆแล้ว สมัยก่อนนู่นเลยแบบหลายหลาย หลายหมื่นหลายแสนปีมาก่อนเนี่ยมันอาจจะเคยอยู่ร่วมกันกับ อีกัวน่าสายพันธุ์อื่นๆนะคะแต่ว่าแบบสมัยก่อนที่เกาะมันยังเชื่อมกันอยู่ที่มันยังไม่ได้แยกออกจากกันนะคะเจ้าพันธุ์อีกัวน่าสีชมพูเนี่ยก็แบบว่าอาจจะอพยพไปนะคะเพื่อ แบบอพยพข้ามเกาะไปเนาะน้องค่อยๆเดินไปเพื่อไปแบบอยู่อาศัย
อืม
บริเวณภูเขาไฟที่ชื่อว่าภูเขาไฟวูฟนะคะ แล้วก็ด้วยความที่แล้วก็พอเกาะมันค่อยๆแยกออกจากกันน้องก็เลยกลายเป็นว่ามีวิวัฒนาการขึ้นไปแล้วก็ออกมาเป็นสายพันธุ์ที่แบบว่ายูนิคที่แบบว่าพบที่เกาะอื่นไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะ ก็น้องก็จะมีตัวสีชมพูเนาะแล้วก็จะมีแบบแถบ สีเข้มๆดำๆนะคะอยู่บนตัวด้วยนะคะ ซึ่งต้น อีกัวน่าของกาลาปากอสเนี่ยก็ สามารถยาวได้หลายหลายฟุตเลยนะคะแล้วก็สามารถที่จะแบบมีน้ำหนักมากได้ถึงแบบ30ปอนด์เลยนะคะแล้วก็ อายุก็ยืนด้วยนะคะอาจจะมีอายุได้ถึง50ปีเลยนะคะ
อืม
ก็เวลาแบบช่วงกลางวันเนี่ยเขาก็จะแบบพยายามพรางตัวนะคะ blend in ไปกับ พื้นดินพื้นหญ้าหินหรือว่าแบบต้นไม้ไม้พุ่มเตี้ยๆต่างๆนะคะ แล้วก็ หรือไม่ก็อาจจะแบบ ไปหลบแดดตามที่ต่างๆนะคะ แล้วก็พอตกเย็นเนี่ยเขาก็จะไป แอบอยู่ตามรูตามอุโมงค์นะคะเพื่อที่จะแบบรักษาความ อบอุ่นของร่างกายเอาไว้นะคะ
ค่ะ
ใช่ซึ่งสัตว์ตัวนี้เนี่ยก็จริงๆแล้วตอนนี้ถูกจัดว่าเป็นแบบสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ขั้นวิกฤตเลยนะคะก็กำลังมีความพยายามกันอย่างมากเพื่อที่จะฟื้นจำนวนของอีกัวน่าสีชมพูขึ้นมานะคะ สัตว์ตัวต่อไปที่เราจะพาไปชมกันคืออะไรคะ
ค่ะเรามาต่อกันที่น้องเพนกวินกันเลยดีกว่านะคะก็สิ่งที่ทำให้น้องเพนกวินพิเศษเนี่ยไม่ใช่แค่เฉพาะแบบมันอยู่ที่เกาะกาลาปากอสแต่ว่าสถานที่ของมันน่ะ อยู่กาลาปากอสค่ะอยู่ตรงที่สุดๆซึ่งมันไม่ใช่สถานที่ที่แบบเย็นนะเนาะแต่ที่เกาะกาลาปากอสเนี่ยก็มีน้องเพนกวินอยู่ด้วยนะคะซึ่งมันก็จะสามารถหาเจอได้ในบริเวณเกาะที่มันเย็นของในหมู่เกาะกาลาปากอสนั่นคือเฟรนันดินาเกาะอิซาเบลล่าแล้วก็น้องๆเนี่ยส่วนใหญ่จะพยายามอยู่ในที่เย็นๆอย่างเช่นในถ้ำทั้งหลายค่ะหรือแบบในซอกหินทั้งหลายนางก็จะพยายามอยู่ตรงนั้นเพื่อให้อากาศเย็นนั่นเองนะคะ แล้วก็ สิ่งที่น้องๆเนี่ยกินอะไรแน่นอนน้องก็จะกินปลาแต่เป็นปลาตัวเล็กๆอะค่ะเพราะว่าเพนกวินที่กาลาปากอสไม่ได้ตัวใหญ่มากก็จะกินปลาตัวเล็กเหยื่อที่หาได้ง่ายๆอย่างเช่นแอนโชวีซาดีนนะคะหรือปลามูเลตเองก็ตามแล้วก็ด้วยความที่ ปีกของน้องเนี่ยค่ะมันเหมือนกับเป็นเหมือนกับครีบเป็นเหมือนกับทำหน้าที่เป็นครีบปลาน้องก็จะทำให้ว่ายน้ำได้เร็วเพราะว่ามีการเตือนว่านักดำน้ำทั้งหลายเนี่ยระวังน้องด้วยนะคะเพราะว่านางก็กระโดดจากข้างบนแล้วก็พุ่งลงมาข้างล่างเลยเดียวฉะนั้นก็อาจจะต้องระวังน้องกันนิดนึงนะคะอ่ะมาต่อกันที่สัตว์ตัวต่อไปกันเลยดีกว่าชื่อบูบีตีนฟ้านั่นเองค่ะภาษาอังกฤษก็คือ blue footed boobies นั่นเองนะคะซึ่งตามชื่อของมันเลย มันต้องกล่าวก่อนว่าเป็นสัตว์ที่ดังในกาลาปากอสเพราะเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์และก็พิเศษมากๆด้วยเท้าของมันที่เป็นสีฟ้าใช่ค่ะเป็นสีฟ้าเลยเดี๋ยวจะขึ้นรูปมาให้ดูนะคะ ก็คือเป็นนกที่มีตีนสีฟ้ามากแต่ว่าทำไมมันถึงต้องตีนสีฟ้า ด้วยความที่ในช่วงฤดูหาคู่ของมันนะคะเท้าของมันจะเป็นสีฟ้าโดยเฉพาะตัวผู้จะเป็นสีฟ้าแบบฟ้าพิเศษฟ้ากว่าเดิมเพื่อเป็นการดึงดูดตัวเมียนะคะแล้วก็วิธีการหาคู่ของเขาเนี่ยเขาก็จะเดินไปก่อนแล้วก็จะให้เขาจะคาบสติ๊กไม้ต่างๆค่ะให้ตัวเมียก็คาบก้อนหินต่างๆให้ตัวเมียแล้วก็ค่อยโชว์เท้าสีฟ้าของเขาด้วยความภาคภูมิใจว่ายิ่งสีฟ้ายิ่งหล่อนั่นเองนะคะแล้วก็ สัตว์นกตัวนี้ก็คล้ายๆกับเพนกวินนะคะก็จะเป็นกินปลาตัวเล็กๆด้วยกันวิธีของเขาคือการ กระโดดลงไปในน้ำซึ่งเขาสามารถลงด้วยความเร็ว600ไมล์ต่อชั่วโมงนะคะก็คือพุ่งแรงพุ่งแรงเลยเพื่อลงไปจับปลานั่นเองค่ะ แล้วก็ นกชนิดนี้นะคะก็สามารถพบได้หลายบริเวณหลายเกาะเลยอย่างเช่นเอสปันยอลาฟลอเรียนานะคะอิซาเบลปินซอนรวมถึงซานตาครูซด้วยนะคะคือถ้าไปกาลาปากอสก็จะสามารถพบได้ทั่วไปแล้วก็อย่าลืมสังเกตเท้าของมันนะคะเท้าสีฟ้าของน้องนี่นะคะมาต่อที่ ตัวอีกัวน่าเมื่อกี้ก็เป็นอีกัวน่าสีชมพูไปแล้วเป็นอีกัวน่าบกนะคะคราวนี้เรามาอีกัวน่าทะเลกันเลยดีกว่ามันพิเศษตรงที่ว่ามันเป็นอีกัวน่าชนิดเดียวที่ว่ายน้ำแล้วก็อยู่ในทะเล ด้วยนะคะซึ่ง พฤติกรรมของมันเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะแบบชอบว่ายลงไปในน้ำเพื่อกิน สาหร่ายทะเลแล้วก็ขึ้นมาตากแดดเราก็จะเห็นอีกัวน่าตัวนี้ตากแดดนานมากเพราะด้วยความที่เป็นสัตว์เลือดเย็นใช่ไหมคะการที่เขาลงน้ำทำให้ตัวเขาเย็นเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่วันเวลาส่วนใหญ่เขาจะตากแดดเพื่อให้อุณหภูมิของเขากลับมาเหมือนเดิมนะคะเพื่อให้ตัวเองอุ่นขึ้นมานั่นเองนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ น้องมีจำนวนอยู่ประมาณ200,000 ถึง 300,000 ตัวนะคะในกาลาปากอสเองแล้วก็ ในแต่ละอายุช่วงอายุของเขาอะสีของเขาจะไม่เหมือนกันตอนที่เขาเด็กเขาจะเป็นสีดำแต่พอโตขึ้นปุ๊บเขาก็จะเป็นสีดำผสมเขียวผสมแดงผสมเทานะคะก็จะเห็นอีกัวน่าที่แบบหลากหลายสี ซึ่ง มันก็จะมีบางเกาะที่อีกัวน่าทะเลเนี่ยตัวใหญ่บางเกาะที่อีกัวน่าทะเลสีเป็นสีสีถ้าเราอยากดูอีกัวน่าทะเลที่ตัวใหญ่เนี่ยเขาแนะนำให้เราไปที่เฟรนันดีนานะคะแล้วก็อิซาเบลเกาะอีเฟรนันดีนาและเกาะอิซาเบลล่านั่นเองค่ะส่วนถ้าเราอยากไปดูอีกัวน่าที่สีสีหน่อยสดใสเนี่ยก็จะไปที่เกาะเอสปันยอลลาฟอเรียนานะคะก็จะทำคือเขาถึงกับเรียกว่าคริสต์มาสอีกัวน่าเลยเพราะว่าสีมันสดขนาดนั้นเด่นทางด้านสีแดงและสีเขียวเหมือนต้นคริสต์มาสนั่นเองนะคะ แล้วก็ด้วยความอย่างที่ได้เอ่ยก่อนไปหน้านี้ว่าอีกัวน่าตัวชนิดเนี้ยเขากิน สาหร่ายทะเลในน้ำเนาะมันทำให้เขาแบบได้รับน้ำเค็มเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตว่าถ้าจมูกของเขาอ่ะมันมีแบบเหมือนคราบเกลือเกาะเพราะว่าเขาน้องเขาแบบคัดออกมาค่ะเวลาที่เขา sneeze หรือจามเนี่ยเราก็จะมีแบบคราบเกลือคริสตัลเกลือออกมาด้วยนั่นเองนะคะ ก็เป็นการขับออกไปอ่ะทีนี้เราจากน้องสัตว์ทั้งสัตว์ทะเลทั้งหลายสัตว์ในกาลาปากอสแล้วเนี่ยเรามาต่อกันที่สถานที่ท่องเที่ยวเนาะสมมติว่าถ้าเราไปปุ๊บนอกจากดูสัตว์แล้วทำได้อีกสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งก็คือศูนย์อนุรักษ์เต่านั่นเองนะคะเต่าของกาลาปากอสอย่างที่พี่หมายได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้เนาะว่าเขามีการพยายามอนุรักษ์เขาก็มีศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าของกาลาปากอสด้วยกันนะคะเราก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมน้องๆได้นะคะก็จะเห็นน้องๆรวมถึงตอนที่น้อง hatching ออกจากไข่คือตอนที่เขาออกจากไข่นั่นเองแล้วก็เราสามารถไปเยี่ยมชมดูกันได้นะคะ แล้วจากนั้นแล้วก็นอกจากนี้นะคะก็จะไปสามารถ ไปเที่ยวตอนกลางคืน สิ่งที่พิเศษของกาลาปากอสคือด้วยความที่มันเป็นเกาะห่างไกลเมืองแล้วก็ไม่ได้มี ตึกต่างๆมากมายทำให้ท้องฟ้าเนี่ยสวยงามมากๆแล้วก็สามารถเห็นกลุ่มดาวที่แบบด้วยความที่มันอยู่ตรงกลางแถวๆเส้นศูนย์สูตรใช่ไหมคะเลยทำให้เห็นกลุ่มดาวจากซีกโลกเหนือแล้วก็ซีกโลกใต้ได้อีกด้วยในยามค่ำคืนนะคะก็สามารถไปชมกันได้ก็สวยงามมากแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเกาะนี้เนาะคือการส่งจดหมายใช่ละค่ะส่งจดหมายนั่นเองเพราะว่าด้วยความที่สมัยก่อนอ่ะมันก็เป็นเกาะเนาะเขามีการเดินลงเดินเรืออะไรเงี้ยคนเขาจะแบบคิดถึงบ้านอ่ะเขาก็เขียนจดหมายเกิดจากนักล่าวาฬนะคะเขียนจดหมายใส่ลงไปใน ถังไม้แล้วก็ลอยลงไปที่เกาะฟลอเรียนาแล้วเขาก็ใครก็ตามที่มาที่เกาะนั้นอ่ะพอเขาเจอเขาก็จะไปส่งให้สมัยนี้ก็มีการพัฒนาจากตรงนั้นเหมือนกันก็จะเป็นใส่กล่องแล้วก็จะมีคนไปส่งให้ ที่ไปรษณีย์ของเขาอะนะคะก็เป็นอะไรเรื่องน่ารักน่ารักของเกาะกาลาปากอสนะคะ สำหรับช่วงภาษาสเปนในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้คำว่า el pingüino อีกครั้งนะคะ el pingüino ก็คือน้องแพนกวินนั่นเองค่ะสำหรับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทางบ้านนะคะสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมของกองลาตินอเมริกากรมอเมริกาและแปซิฟิกใต้ค่ะได้ทางสื่อโซเชียลของกรมไม่ว่าจะเป็น IG Twitter Facebook เพียง search คำว่า ASPA Watch ค่ะอีกครั้งนะคะ ASPA Watch ค่ะ รวมไปถึงแอปพลิเคชันของเรานะคะ แล้วก็ Facebook Fanpage ของเราคือ Discover Latin America อีกครั้งนะคะ Discover Latin America หรือสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะเราสองคนนะคะก็จะกลับมากับรายการ Discover Latin America กันใหม่ทุกอาทิตย์เลยนะคะ เช่นเคยนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกท่านนะคะได้มาร่วมเปิดโลกลาตินอเมริกาและแคริบเบียนไปกับเรานะคะ ผ่านเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็ได้มารู้จักกับความสัมพันธ์ไทยลาตินอเมริกานะคะ ในมิติที่หลากหลายยิ่งขึ้นนะคะ เป็นการสื่อสารการทูตไทยนะคะ เชื่อมไทยสู่สากลค่ะ วันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังกันทั้งทาง Facebook YouTube หรือว่าทางวิทยุด้วยนะคะ ก็พบกันได้ใหม่กับพวกเราในรายการ Discover Latin America ได้อาทิตย์หน้านะคะ ที่เก่าเวลาเดิมเนาะ
ค่ะ
ก็จะมาด้วยเรื่องอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ
ค่ะ
วันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
กว่า 33 ปีเอเปกไม่เคยหยุดพัฒนาเพื่ออนาคตเศรษฐกิจที่เปิดกว้าง เชื่อมโยงและสมดุล
ไม่หยุดเปิดรับโอกาสใหม่ๆ เพื่อช่วยผลักดันการค้าการลงทุนไปสู่ระดับโลก
ไม่หยุดเปิดรับนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อเพิ่มผลผลิตและสร้างความยั่งยืน
ไม่หยุดเปิดสู่การค้ารูปแบบใหม่ เพื่อปรับตัวไปกับความเปลี่ยนแปลง
ไม่หยุดเชื่อมต่อเพื่อเชื่อมโยงภูมิภาคเข้าหากัน และปลดล็อกศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด
ไม่หยุดเชื่อมโยงโอกาสใหม่ๆ กับวิถีชีวิตแบบใหม่
ไม่หยุดเชื่อมโยงดิจิทัลให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ เพื่อสร้างความเติบโตที่ยั่งยืน
ไม่หยุดเชื่อมโยงเทคโนโลยี เพื่อสุขภาวะที่ดี และเศรษฐกิจที่ก้าวไปข้างหน้า
ไม่หยุดคิดค้นนวัตกรรมแปรรูปอาหารเพื่อลดขยะ
ไม่หยุดคิดค้นนวัตกรรมเพื่อสร้างสมดุลให้อนาคตที่ยั่งยืน ของพวกเรา
เพราะเราไม่เคยหยุดมุ่งมั่น เพื่อวันข้างหน้าที่ดี วันนี้เราจึงพร้อมเปิดกว้างทุกโอกาส เชื่อมโยงในทุกมิติ และสร้างสมดุลในทุกด้าน